สวัสดี FC นะคะ ทุกท่านนะคะ แวะมาหาเด็กๆที่ทุ่งนานะคะ เลิกงานแล้วค่ะ ได้เป็นสะพานบุญได้เอาอาหารมาให้เด็กๆทุกวันเลยนะคะ ขอบพระคุณอาหารจากผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ วันนี้มีคนมาเกี่ยวข้าวนะคะ เลยไม่น่ากลัวเท่าไหร่ กลับมาถึงบ้านก็มาเจอด่านสองด่าน <laughs> ด่านหลังบ้านนะคะ แล้วก็ด่านหน้าบ้านนะคะ ไม่ใช่ว่ามาถึงแล้วจะเข้าบ้านได้เลยนะคะ อาหารก็ต้องเตรียมไว้ตั้งแต่เช้าเลยให้มันอยู่ในถุงอาหารของน้องหมาน้องแมวอยู่ในรถนุกๆจะมีถุงอาหารไว้เลยนะคะ กลับมาแล้วใช่ว่าจะได้เข้าบ้านเลยนะคะ <laughs> ต้องมาเจอด่านก่อน ขอบพระคุณอาหารจากผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตาเด็กๆนะคะ เขาก็กินกันอย่างอร่อยอร่อยนะคะ ครอบครัวของดำนะคะ แล้วก็หน้าบ้านก็กินเช่นกันนะคะ แต่ว่าน้องๆเนี่ยเขาเพิ่งเป็นวัยเด็กอยู่นะคะ เขาคือกินเช้าเย็นเลยนะคะ <laughs> กินเช้าเย็นเลย เพราะเขาร้องกินนะคะ เขาหิวนะคะ นี่ขาวเทานี่กินเก่งมากเลยนะคะ น้องกินเก่งมากๆนะคะ น้องพุงใหญ่กว่าเพื่อนเลย แล้วก็น้องก็กินอาหารเม็ดเป็นอีกด้วยนะคะ น้องน่ารักมากนะคะ เจ้าขาวเทาเนี่ยน่าฟัดมากเลยนะคะ ก็กินกันอย่างอร่อยอร่อยนะคะ อาหารจากผู้ใหญ่ใจดี นุกได้เป็นสะพานบุญเห็นเด็กๆได้อิ่ม ก็ชื่นใจแล้วนะคะ แต่ความเหนื่อยมันก็มี ความล้ามันก็มี วันนี้ก็งานที่โรงเรียนก็ยุ่งเหมือนกัน ก็ล้าเหมือนกัน มีประชุมมันจะแข่งขันทักษะวิชาการ ก็สมองก็แบ่งไปหลายอย่างเหมือนกันนะคะ เจ้าดำน้อยนะคะ เจ้าดำน้อยก็อยู่ดีนี่แต่งตัวนะคะ อิ่มแล้วแต่งตัวนะคะ น้องน่ารักมากเลยนะคะ เด็กๆน่ารักมาก ถ้าเขาได้มีบ้านอยู่ที่ดีๆ เขาคงจะโชคดีมากเลย สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ